คุยกับเพื่อน Podcast สวัสดีครับทุกคนเข้าสู่รายการคุยกับเพื่อนนะครับ เพื่อนๆทุกคนครับได้สังเกตกันไหมว่าในทวีปเอเชียของเรานะครับสื่อบันเทิงในช่วงปี สองพัน มาเนี้ยเราจะได้ดูสื่อบันเทิงจากนานาประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่นฮ่องกงและเกาหลีใต้แต่ถ้าเกิดไปถามคนยุคก่อน สองพัน เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายของเราหลายๆคนเองจะไม่คุ้นชินกับสื่อบันเทิงเกาหลีกันสักเท่าไหร่แต่ว่าทำไมล่ะทำไมคนในยุค สองพัน แบบเราถึงคุ้นชินกับสื่อบันเทิงเกาหลีนะครับ ที่เป็นกระแสหลักเลยด้วยซ้ำโดยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ว่าทำไมสื่อบันเทิงเกาหลีถึงประสบความสำเร็จครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เรารู้จักประเทศเกาหลีใต้ได้จากอะไร เพลง ซีรีส์ ภาพยนตร์ และก็เกมใช่ไหมครับสำหรับประเทศไทยของเรานะครับ เกาหลีเริ่มมามีตัวตนในประเทศไทยของเราในช่วงปีคศ สองพัน นะครับ ถ้าเป็นละครหรือซีรีส์ที่เรารู้จักหรือคุ้นเคยกันนะครับ ในยุคนั้นก็จะมีเรื่องที่ชื่อว่า Jewel in the Palace นะครับ หรือถ้าเกิดคนไทยที่เรียกกันก็คือแดจังกึมนั่นเองนะครับ ไม่มีบ้านไหนที่ไม่รู้จักครับแดจังกึมเนี่ย ก็จะมีเรื่องอื่นๆอีกนะครับที่ฉายในประเทศไทยของเรา ซึ่งหลายๆเรื่องนั้นก็ล้วนเป็นเรื่องที่มีคุณภาพนะครับ หรือถ้าเกิดยกตัวอย่างอย่างเกมนะครับ หลายคนนั้นจะรู้จักเกมเกาหลีผ่านเกมออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะครับ โดยยกตัวอย่างเช่นเกม Ragnarok ครับผมที่เปิดในประเทศของเราที่แบบดังมากๆนะครับผม แล้วยิ่งเป็นวงการเพลงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับยกตัวอย่างก็คือเพลงกังนัมสไตล์ของไซนะครับ หรือจะมีอีกก็คือเพลงจี้ของ เอส เอ็น เอส ดี หรือ Girl Generation ที่บ้านเรารู้จักกันดีนะครับ และในยุคนั้นอ่ะยังมีวงอื่นๆอีกมากมายที่มีชื่อเสียงนะครับ อย่างเช่น SHINee หรือ Big Bang เป็นต้นนะครับสำหรับคนไทยนั้นสื่อบันเทิงเกาหลีนะครับ ค่อยๆมามีตัวตนในประเทศไทยของเราอย่างช้าๆอย่างช้าๆ แต่พอรู้ตัวอีกทีแล้วอ่ะเราก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเราอยู่กับวงการบันเทิงเกาหลีมานานขนาดนี้แล้ว แล้วเราก็หลงรักวงการบันเทิงของเกาหลีไปเรียบร้อยแล้วครับผม แต่อะไรล่ะครับที่ทำให้สื่อบันเทิงของเกาหลีนั้นครองใจคนไทยนะครับอยู่กับคนไทยมาได้นานขนาดนี้โดยที่เราไม่รู้ตัวเองเลยด้วยซ้ำสิ่งนั้นมีชื่อเรียกสั้นๆง่ายๆนะครับว่า soft power soft power คืออะไร ถ้าเกิดให้พูดง่ายๆนะครับคือการเปลี่ยนความเชื่อของคนอย่างช้าๆโดยที่ไม่มีการบังคับนะครับให้เขาค่อยๆเชื่อค่อยๆหลงใหลในวัฒนธรรมและการใช้ชีวิตครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูซีรีส์เกาหลีนะครับพอเห็นฉากทานข้าวปั๊บแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะน่าอร่อยจังเพราะว่าประเทศเกาหลีนั้นเขาจะใส่ใจในทุกรายละเอียดของการ ทำซอฟต์พาวเวอร์นะครับโดยที่เวลาเขาทานข้าวเขาก็จะบอกแล้วว่าเอาเมนูนี้คืออะไรแล้วทานยังไงแล้วก็พอเวลาเขาทานเขาจะทานให้ดูน่าอร่อยที่สุดนี่แหละครับคือซอฟต์พาวเวอร์และเป็นเหตุผลว่าทำไมคนไทยเราถึงอยากทานอาหารเกาหลีขึ้นมานี่คือการยกตัวอย่างง่ายๆของซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยอยู่ไปกับทุกที่ของประเทศเกาหลีครับผมไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าทำผมหรือแต่งตัวก็ตามหลายๆคนที่อยากจะแต่งหน้าก็จะหันไปดูที่ประเทศเกาหลีเป็นประเทศแรกๆนะครับที่ถ้าเกิดเราอยากแต่งหน้าเพราะเรามีภาพจำที่ว่าคนเกาหลีนั้นเป็นคนเอเชียเหมือนเราแล้วการแต่งหน้าเขาดูสวยการแต่งหน้าของเขาดูแบบน่าแต่งตามหรือการแต่งตัวก็ตาม เราก็อยากจะแบบอยากหาแฟชั่นเราก็จะเปิดดูดาราเกาหลี ดูแฟชั่นของประเทศเกาหลี เพราะมันดูเป็นอะไรที่นำเทรนด์และสวยงามสามารถใส่ได้แบบเป็นประจำวันได้เลยครับ แต่ทำไมล่ะทำไมประเทศเกาหลีถึงอยากสร้างซอฟต์พาวเวอร์ขนาดนั้นทำไมถึงอยากจะขายวัฒนธรรมให้ทุกประเทศทั่วโลกได้เข้าใจวัฒนธรรมของประเทศตัวเองเลยเหตุผลนะครับต้องเล่าไปถึงอดีตในยุคสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะครับในตอนนั้นอ่ะประเทศเกาหลีได้พยายามสร้างชาติด้วยการทำอุตสาหกรรม เช่น สร้างอู่ต่อเรือขายรถยนต์ แต่ก็ดันมีคู่แข่งอย่างประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้ว แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เกาหลีใต้ได้เจอวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับทำให้เกาหลีใต้ต้องกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งมันทำให้รัฐบาลในเวลานะครับขัดสนเรื่องการเงิน แล้วก็เศรษฐกิจในประเทศก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยทำให้พวกเขานั้นหันไปมองสื่อบันเทิงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะสื่อบันเทิงนั้นสามารถทำรายได้ให้ประเทศได้มากนะครับ โดยยกตัวอย่างง่ายๆ จากเรื่อง Jurassic Park ของ Steven Spielberg นะครับ ทำเงินไปได้ถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยถ้าเกิดคิดง่ายๆในค่าเงินในยุคนั้นนะครับ มันเยอะขนาดที่ว่าสามารถซื้อรถฮุนไดได้หนึ่งล้านห้าแสนคัน นี่จึงเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศเกาหลีครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ รัฐบาลทำยังไงล่ะ ถึงจะพัฒนาสื่อบันเทิงในประเทศของตัวเองได้ นี่ก็คงเป็นคำถามที่หลายๆคนอ่ะก็คงจะสงสัยกันนะครับแต่ไม่ได้เคยหาคำตอบ คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เนี่ย ประเทศเกาหลีใต้นั้นได้ทำนโยบาย Korea Culture Creativity and Content นะครับ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมด้านวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ โดยการจัดสรรงบประมาณพัฒนาบุคลากรในวงการภาพยนตร์ ดนตรี การแสดง การออกแบบ และอื่นๆนะครับ ต่อมาในปี สองพันเก้า นะได้มีการก่อตั้งสถาบัน The Korean Creative Content Agency นะครับ หรือชื่อย่อคือ เค โอ ซี ซี เอ โดยมีหน้าที่หลักๆนะครับ คือการออกกฎระเบียบคุ้มครองทรัพย์สินเชิงปัญญา พัฒนาเทคโนโลยีสนับสนุนเอกชน โดยเฉพาะแบบรายเล็กๆนะครับ ในการจัดตั้งธุรกิจด้านเนื้อหาวัฒนธรรม รวมทั้งยังร่วมลงทุนให้กู้ไปจนถึงการมีสตูดิโอให้เช่าในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด ไม่ว่าจะขาดเงินทุน ขาดสคริปต์ ไม่มีสถานที่ หรือต้องการ research ข้อมูลในทางการตลาด เค โอ ซี ซี เอ ก็สามารถอำนวยความสะดวกและจัดหาให้ได้นะครับ นี่คือหลักการทำงานของ เค โอ ซี ซี เอ ในการพัฒนาสื่อของประเทศเกาหลีนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกคนเห็นในทุกวันนี้ใช่ไหมล่ะครับ กลับมามองที่ประเทศไทยนะครับ ตัวเราเองนะครับ เอาจริงๆนะครับ วัตถุดิบการทำสื่อของประเทศไทยเราเนี่ยสามารถทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้แข็งแรงมากๆเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะอาหารไทยของเรานะครับ เป็นอาหารที่ต่างชาติให้ความสนใจ สถานที่ท่องเที่ยวก็สวยงาม และแบบแปลกตาสำหรับชาวต่างชาตินะครับ วัดวาอารามอะไรอย่างนี้ ดาราเองก็สามารถตกคนได้หลายๆประเทศนะครับ ไม่ว่าจะจีน เกาหลี ญี่ปุ่น ดาราของไทยเราเองนั้นก็สามารถตกคนจากต่างประเทศได้ แต่ก็ดันไม่ถูกมองในเรื่องนี้ที่มากพอนะครับ ยังไม่ให้ความสนใจที่มากพอจากรัฐบาล เพราะปัจจุบันนะครับ สื่อของละครของไทยเราก็ยังแบบเป็นอะไรเดิมๆแอคชั่น ตบตีแย่งแฟน คนดี ชนะคนชั่ว ซึ่งคนชั่วก็ต้องเป็นนายทุนใหญ่ ซึ่งมันทำให้คนไทยสร้างแบบซอฟต์พาวเวอร์ออกมาได้แบบไม่มากพอในการขายให้ชาวต่างชาตินะครับ ซึ่ง ในตอนนี้มีอยู่หนึ่งสื่อที่สามารถสร้างซอฟต์พาวเวอร์ได้และมีรากฐานที่แข็งแรงนะครับ คือซีรีส์วายในปัจจุบันนะครับมีหลาย ๆ ประเทศที่ติดตามซีรีส์วายของไทย แถมยกให้ว่าซีรีส์วายของไทยนั้น มีอันดับดีเป็นอันดับต้น ๆ ของโลกนะครับ มันดีขนาดที่ว่าแบบทำให้ชาวต่างชาติ อยากมารับประทานอาหาร อยากมาเที่ยวที่ประเทศไทย นี่แหละครับ นี่คือตัวอย่างซอฟต์พาวเวอร์ซีรีส์วายเราทำได้ ผมเชื่อว่าสื่อบันเทิงของประเทศไทยเราครับ ถ้าเกิดถูกผลักดันในทางที่ถูก ถ้าเกิดถูกขัดเกลาในทางที่ถูก ถ้าเกิดมีการสนับสนุนจากรัฐบาล ผมเชื่อว่าประเทศไทยเรานั้นสามารถสร้างสื่อบันเทิงที่มีซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแรง และสามารถขายชาวต่างชาติได้อย่างแน่นอนครับผม